สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพามาเที่ยวตลาดน้ำคลองแหอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะ บรรยากาศในวันนี้นะเป็นช่วงของวันตรุษจีนนะคะ ก็จะมีการจัดนิทรรศการเกี่ยวกับวันตรุษจีนนะคะ แล้วก็มีมินิคอนเสิร์ตเล็กๆนะคะ ที่ตลาดน้ำคลองแหได้จัดไว้นะคะ แล้วก็จะบอกว่านักท่องเที่ยวนี้ก็คือเยอะมากๆเลยนะ ยิ่งนักท่องเที่ยวมาเลเซียนี่คือไม่ใช่เฉพาะตลาดน้ำคลองแหนะที่นักท่องเที่ยวมาเลเซียเยอะทั้งหาดใหญ่เลยค่ะ ก็คือช่วงนี้ก็คือมาเลเซียครองค่ะนะคะ นี่วันนี้เรามาหาดใหญ่เพื่อมาเจอน้องๆจากจังหวัดภูเก็ตนะคะ น้องๆมาเที่ยวที่หาดใหญ่นะคะ ก็นัดเจอกันนะคะ คิดถึงจึงมาหานะคะ นู่นไกลๆเมื่อกี้ก็จะเป็นมินิคอนเสิร์ตนะที่ตลาดน้ำคลองแหจัดให้นักท่องเที่ยวนะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ร่มรื่นนะคะ อากาศดีเลยนะนี่ได้เจอน้องๆแล้วนะคะ นี่เจอกันค่ะก็กอดกันนะคะ ถ่ายรูปแชะไว้เป็นที่ระลึกนะคะเขาก็คิดว่าเราเป็นนักท่องเที่ยวมาเลเซียนะคะ เวลาเราไปซื้อของเขาก็ถามภาษามาลายูนะคะ เราก็ตอบภาษามาลายูเลยค่ะ นี่บรรยากาศ เวลาถ่ายบนสะพานนะสวยมาก ยิ่งวันนี้นะเป็นช่วงตรุษจีนก็สีแดงก็มานะคะ อากาศดีมากค่ะ นี่นักท่องเที่ยวจากมาเลเซียนะถามแล้วว่า awak datang ke mana อ่า datang จากเคดานะคะ นี่แม่ค้านะคะ ขาย ใส่เสื้อสีแดงเลยวันนี้ อันนี้ข้าวต้มนะ ราคาไม่แพงนะ ข้าวต้มยี่สิบห้าบาท ห่อหมกสามสิบบาท อร่อยด้วยค่ะ ชิมแล้ว มีผลไม้ มีของ มีผัดไทยนะคะ มีอะไรนะ น้ำมะพร้าวในกระบอกไม้ไผ่นี่ก็คือ signature มาแล้วต้องซื้อกลับไปทานนะคะ แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะเป็นมีของกินขายอย่างเดียวนะคะ สินค้าอื่นก็มีขายนะคะ เสื้อผ้าของที่ระลึกต่างๆนะคะ ใครมาเที่ยวหาดใหญ่อย่าลืม มาเที่ยวที่ตลาดน้ำคลองแหนะ ไม่งั้นเหมือนมาไม่ถึงนะคะ ขอบคุณมากค่ะ